สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับน้องจำบอยรถบ้านอีกแล้วเช่นเคยนะคะ เป็นที่ต้องการของตลาดรถมากๆเลยนะคะ ตอนนี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ มองหาแจ๊สอยู่นะคะป้ายแดงไม่มีผลิตแล้วนะคะ ลูกค้าเป็น signature ที่ทุกเต็นท์ต้องมีจริงๆนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากจะได้แจ๊สอยู่แล้วนะคะ แล้วก็อยากจะได้ราคาสุดสบายนะคะ ต้องคันนี้เลยนะคะ ลูกค้าคันนี้ค่ะ Honda Jazz นะคะ เครื่องยนต์ 1.5 ตัว V ปี 2016 ค่ะ ลูกค้ามาด้วยตัวถังสี ดำเทาเลยลูกค้าสีสวยมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนให้แล้วเรียบร้อยนะคะ กระจังหน้าสวยๆตัดด้วยโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าดีไซน์สวยอยู่แล้วนะคะ ด้านในเนี่ยต้องพูดเลยว่าค่อนข้างที่จะกว้างขวางมากๆเลยนะ ลูกค้าสำหรับแจ๊สตัวนี้นะคะ ในส่วนของด้านข้างค่ะ ลูกค้าตัวนี้จะเป็นล้อแม็กสวยๆเลยนะคะ สภาพยางคือพร้อมใช้งานเลยนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าเอาไปคือพร้อมใช้งานแน่นอนนะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านไหนมองหาอยู่ต้องรีบแล้วนะคะ ตัวนี้ก็ไฟเลี้ยวจะอยู่ในส่วนของด้านข้างนะ ระบบอำนวยความสะดวกตัวนี้จะมีระบบ Smart Keyless ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าสวยมากๆเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ ด้านหลังค่ะลูกค้า ด้านหลังก็สวยเหมือนกันไม่รู้จะพูดว่าสวยยังไงเพราะว่าคันนี้ใช้คำว่าสวยได้เปลืองมากเลยลูกค้า ด้วยตัวถังของเขาด้วยดีไซน์ของเขานะคะ ในส่วนของด้านหลังเนาะทั้งสองด้านไม่มีขยับเลยนะคะ ลูกค้าแล้วก็จะมีไฟให้นะคะ ในส่วนของด้านหลังนะ เบาะสามารถพับเรียบได้ด้วยนะคะ ลูกค้าแล้วก็ในส่วนของอุปกรณ์นะคะ ตัวนี้จะเป็นแม่แรงกับอุปกรณ์ให้นะคะ จะไม่มียางอะไหล่มาให้นะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างกว้างขวางเลยนะ ใครมองหาแจ๊สอยู่นะคะ ต้องเล็งคันนี้แล้วนะ เพราะว่ารถสวยๆอยู่ได้ไม่นานจริง ๆนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวพาไปชมในส่วนของด้านในบ้างดีกว่านะคะ ว่าตัว V มีระบบออปชันอะไรที่น่าสนใจบ้างค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com
เข้ามาในส่วนของด้านในแล้วเรียบร้อยนะคะ แจ๊สเนี่ยกว้างจริงๆ กว้างกระทั่งเบาะคนนั่งขับนะลูกค้าตัวนี้เป็นระบบ push start ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของเลขไมล์คันนี้จะอยู่ที่ 53,121 กิโลเมตรนะ เท่านั้นนะคะลูกค้าแล้วก็ในส่วนของระบบออปชันนะคะลูกค้าตัวนี้ก็จะมีระบบกันลื่นไถลมาให้นะคะ ตัวนี้ลูกค้าจำต้องบอกก่อนว่าเน้นย้ำนะคะว่าไม่ได้เน้นออปชันอะไรเยอะนะ เน้นการใช้งานนะคะแล้วก็จะมี Econ Mode มาให้ด้วยนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะ แล้วก็ในส่วนของคอนโซลกลางก็สามารถรับโทรศัพท์ได้นะคะแอร์เป็นแบบ manual นะคะคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ให้แล้วเรียบร้อย ในส่วนของเบาะค่ะ ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังดูแลรักษาง่ายนะคะ ลูกค้าสภาพเบาะยังใหม่มากๆเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะกว้างขวางเลยนะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากได้พื้นที่ในการใช้สอยเยอะๆนะ ต้องจัดแจ๊สแล้วนะลูกค้าเพราะว่านาทีนี้ต้องให้เขาแล้วนะคะ ในส่วนของคันนี้นะคะ ลูกค้าเดี๋ยวพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างดีกว่านะ ห้องเครื่องเป็นยังไงกันบ้างนะ ลูกค้ารับประกันเลยนะคะ ว่ารถเต็นท์บอยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อคัสซีคัดก่อนเลขไมล์แน่นอนนะ ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ลูกค้าโอ้โหฝากระโปรงเบามากน็อตทั้งสองด้านไม่มีขยับนะคะ ลูกค้าแล้วก็ในส่วนของน็อตนี่ไล่ดูได้เลยนะคะคานเดิมเลยรอยสีเม็ดอาร์คยังมีให้เห็นก้างในบางจุดนะคะ ลูกค้าสภาพยังสวยแล้วก็ใหม่มากๆเลยนะสำหรับคันนี้นะคะสำหรับใครที่กำลังสนใจแจ๊สอยู่นะคะสำหรับคันนี้ราคาอยู่ที่ 499,000 บาทเท่านั้นนะคะจำบอกได้เลยว่าคุ้มมากๆลูกค้าไม่มีผลิตแล้วนะคะสำหรับป้ายแดงตอนนี้เป็นที่ต้องการมากๆเลยนะสำหรับใครสนใจก็สามารถเข้ามาชมรถตัวจริงได้ที่บอยรถบ้านสาขาเพชรบุรีเลยนะคะ ของเรามีทั้งหมด 4 สาขานะคะ จะมีเพชรบุรีชะอำหัวหินแล้วก็ราชบุรีนะ หรือว่าถ้าลูกค้าใจร้อนติดต่อทางช่องทางออนไลน์ของเราก่อนได้เลยนะคะ มีทั้งหมด 5 เพจนะคะ จะมีเพจสำนักงานใหญ่เพจเพชรบุรีชะอำหัวหินแล้วก็ราชบุรีนะคะ ฝากติดตามช่อง YouTube บอยรถบ้านเพชรบุรีไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดรถสวยๆเข้าใหม่นะคะ ลูกค้าแล้วก็ช่องทาง TikTok ของเรานะคะบอยรถบ้านนะคะ ลูกค้าต้องฝากติดตามนะคะ ลูกค้าเพราะว่ารถใหม่ๆเข้าเยอะมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้สำหรับวันนี้นะคะจำแล้วก็เจ้า Honda Jazz นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ